ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมานะครับนำเสนอว่าวิทยุในประเทศไทยที่นิยมใช้กันมีกี่ประเภทนะครับ ที่เราเห็นใช้กันนะครับก็จะมีอยู่3ประเภทหลักๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยดีกว่า อาจจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าวิทยุ ประชาชนนะครับหรือที่เขาเรียกว่า CB แปลว่า Citizen Band นะครับ ตัวนี้ นะครับเอามาให้เห็นกันชัดๆนิดนึง ผมรู้สึกว่าไฟมันจะกวนเหลือเกินปิดไฟหน่อย เปิดนะครับ ตัวนี้จะมี80ช่องความถี่นะครับให้เราปรับเปลี่ยนได้ นะครับ80ช่องความถี่ สามารถซื้อมาแล้วก็ขออนุญาต นะครับใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านการสอบว่าคุณจะ เป็นนักวิทยุสมัครเล่นหรือไม่นะครับก็เดินไปที่ร้านนะครับซื้อมาแล้วนำไปจดทะเบียนครับ ค่าจดทะเบียนก็ ผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณ500บวกภาษี 7% นะครับใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับคือเครื่องนี้มันพังก็เอาไปซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วก็ใช้ใช้แล้วก็จนมันบุบสลายจนซ่อมไม่ได้นะครับถึงจะ ทิ้งนะครับใบอนุญาตขอแล้วใช้ได้ตลอดนะครับ อันนี้คือวิทยุ ประชาชนนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็น วิทยุสมัครเล่นนะครับเครื่องสีดำนะครับ วิทยุสมัครเล่นคือเป็นวิทยุที่ ต้องสอบและขออนุญาตนะครับเป็น พนักงานวิทยุสมัครเล่นและได้นำเรียกขาน ขึ้นมานะครับเป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีความแตกต่าง จากเครื่องราชการตรงที่สามารถกดความถี่หน้าเครื่องได้นะครับตั้งแต่144ถึง146นะครับ กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับขยายความถี่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเครื่องที่รองรับนะครับ ก็สามารถกดได้อย่างเช่น144 500นะครับกดลองกดดู144 500นะครับ ถ้าเรากดไป245ได้ไหมลองดูนะถ้าเป็นความถี่เครื่องแดง245 8ผมเดาเลขไปเลย เห็นไหมครับไม่ได้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ความถี่144ถึง146เท่านั้นนะครับ ถ้ามีการ ใช้ความถี่เกินนี้นะครับอาจจะเข้าข่ายนะครับดัดแปลงหรือว่าใช้ วิทยุ ที่ ไม่ได้รับอนุญาตได้นะครับ ตัวนี้กำลังส่ง5วัตต์นะครับก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าเป็นของไทยนะครับยี่ห้อไอคอมนะครับ จะมีขีด T นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าอันนี้ของประเทศไทยนะครับเท่านั้นนะครับขีด T ที่เห็นกันมาบ่อยนะครับอะไรที่ขีด T จะมีเยอะนะครับในตระกูล ICOM ตัวนี้กำลังส่ง5วัตต์นะครับซึ่ง ก็ ไม่ได้สูงมากนะครับเท่าเครื่อง โมบายเครื่องนี้นะครับ อันนี้จะส่งประมาณ50วัตต์นะครับก็จะให้กำลังส่งสูงกว่า สามารถ ไปสอบนักวิศวะเล่นนะครับเพื่อขอรับใบประกาศและขอนำเลขขานใช้ได้นะครับ ติดต่อกันได้ทั่วโลกนะครับถ้าผ่านตัวนี้เป็นความถี่ VHF นะครับก็อาจจะติดต่อกันได้ในอำเภอในจังหวัดนะครับข้ามจังหวัดบ้างนะครับ แต่สามารถคุยกับสถานีอวกาศนานาชาติได้นะครับรายละเอียดลองศึกษาใน Google ดูนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวเครื่องใหญ่นิดนึงนะครับเถอะทะหน่อย ครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Motorola GP 338นะครับ ถ้าเรียกภาษาราชการเขาเรียกว่าเครื่องสังเคราะห์ความถี่ประเภท2นะครับ ตัวนี้จะ ต้องโปรแกรมความถี่ลงไปนะครับเป็นวิทยุ ถ้าเรียกกันอีกทีเขาเรียกว่าวิทยุราชการ นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า วิทยุราชการนะครับ เห็นช่องไหม นะ อาจจะสายหน่อย นะครับ ตัวนี้จะกดความถี่หน้าเครื่องไม่ได้นะครับอย่างเช่น ผมอยากใช้245เนาะเหมือนเครื่องแดง2เนี่ย245 225กดไม่ได้นะครับตัวนี้ต้องถูกโปรแกรมความถี่จากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับความถี่จะล็อกไว้นะครับตามที่เราโปรแกรมไว้นะครับคนที่จะขอมีเครื่องประเภทนี้ได้ต้องผ่านการ อบรมนะครับวิทยุคมนาคมแล้วก็เป็นลูกข่ายของ ทางราชการเท่านั้นนะครับหรือทางมูลนิธิ ต่างๆและมีใบอนุญาตนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้จะค่อนข้างสูงกว่านะครับ วิทยุ ของสมัครเล่นแต่ มันก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความถี่หน้าเครื่องได้นะครับต้อง memory โดยคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ อันนี้จบไปนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องครับตัวนี้ สำหรับ คนที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ วิทยุดูยังไงว่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับ ให้ดูตรงด้านหลังนี้นะครับจะมี สัญลักษณ์นะครับกสทช.นะครับแล้วก็จะบอกว่า serial นี้นี้นี้นะครับ สามารถนำไปโทรไปตรวจสอบได้นะครับว่าวิทยุเครื่องนี้เป็นของใครหรือว่าเป็นเครื่องลอยหรือเปล่า ซึ่งมันจะ ครอบคลุมกับตัว serial number เครื่องนะครับ อันนี้ของเครื่องแดงนะครับ อันนี้ของเครื่องสมัครเล่นนั้นบ้างเดี๋ยวจะพาแกะให้ดู ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับเหมือนกัน ก็จะมี NTC ID นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้ NTC ID อาจจะมีเปลี่ยนแปลงตัวข้างหน้าบ้างนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับสามารถนำเลข NTC ID ไปเช็คได้นะครับว่าเป็นเครื่องของใครหรือว่า เครื่องสวมไหมหรือยังไงนะครับไปเช็คดูได้ว่ามีเจ้าของไหมนะครับ เครื่องพวกนี้จะมีการจดทะเบียน ในนามบุคคลนะครับและนิติบุคคล ตัวสุดท้ายนะครับ Motorola ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ คัด B คราวนี้ <coughs> วิทยุ ที่เห็นกันบอกว่าเครื่องดำทำไม มันใช้กันยังไงใช่ไหมครับ หลักการคร่าวๆก็คือ มันเป็นหลักการแบบส่งแบบ ถ้าใครอยู่ในช่องความถี่เดียวกันนะครับสามารถ รับ ความถี่นั้นๆได้นะครับถ้าไม่มีการเข้ารหัสนะครับ อีกตัวหนึ่งผมลืมตัวนี้เขาเรียกว่า วิทยุประเภท ติดรถยนต์นะครับแต่ประเทศไทยก็นิยมเอามาติดบ้านก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าวิทยุ ติดรถนะครับหรือเขาเรียกว่าวิทยุโมบายนั่นเอง ตัวนี้ เป็น ICOM 2002T นะครับตัวนี้ ส่วนหม้อแปลงก็ใช้ Switching Supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ มา modify ใช้ครับก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหา คราวนี้เราจะมาดูเรื่องการใช้ความถี่นะครับ ผมตั้งเครื่อง mobile ไว้ที่ 145000 นะครับ แล้วก็ตั้งเครื่อง Handy ไว้ที่ 145000 สังเกตนะครับ ผมจะกดคีย์นะครับ ของเครื่อง เครื่อง mobile นะครับ1 2 3กดนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องจะสามารถรับ สัญญาณได้นะครับ ถ้าอยู่ในความถี่เดียวกัน ลืมบอกท่านไปอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มือ